อ่า สวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะ โอเค อยู่กับผมเช่นเคยในเกม Ragnarok ออนไลน์นะครับผมเซิร์ฟเวอร์ Prontera นะ อ่าเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิกนะครับผมนะ รองรับทุกระบบเลยนะ มันจะเป็น พี ซี Android หรือว่า iOS นะครับผมสามารถดาวน์โหลดได้ลิงก์วิดีโอผมได้เลยนะ เซิร์ฟเราเปิดให้บริการมาหนึ่งปีกับอีกสองเดือน หรือเปล่า ใช่หนึ่งปีหนึ่งปีกำลังจะเข้ากำลังจะเข้าเดือนสองเดือนนะ วันที่เจ็ดเมษายนนี้ก็ครบสองเดือนแล้ว โอเคก็ เปิดยาวนะ มาเล่นได้ครับ ไม่ต้องกลัวตามไม่ทันนะ คือของมันจะมีอะไรใหม่ ๆ มา ให้ทำให้เล่นให้ล่าให้ขายนะครับผมใครที่ล่าของมาไม่ต้องกลัวขายไม่ออกนะ ผมก็ยังขายได้เรื่อยๆนะครับผมโอเคก็ ลองมานะ ลองโหลดมาเล่นได้อ่าวันนี้ก็จะมาเล่น มูนักบอลกันนะ เป็นการพนันของทางเซิร์ฟเวอร์นะ คือมันถูกกฎหมายนะ ก็หมายถึงว่าทางเซิร์ฟเวอร์เขาก็ ตั้ง เอ็น พี ซี มาให้เราสู้กันเองนะครับผมฝั่งแดงฝั่งน้ำเงินนะ ก็จะเป็นมูนักกับบอลกันนะครับผมกติกาในการเล่นก็จะเป็น แทงครั้งละห้าแสนนะครับผมแทงฝั่งหนึ่งเนี่ยอันที่ครั้งละสิบทีนะครับผม โอเคฝั่งน้ำเงินก็แทงไปแล้วสิบทีนะโอเค เหลือฝั่งแดงแปดทีผมก็ น่าจะแทงแดงเพราะว่าไม่มีทางเลือกนะครับผมเดี๋ยวขอดูสถิติสักนิดนึงโอเค ล่าสุดออกบอลกันอ่าแล้วก็มูนักสามนะอ่าแล้วก็บอลกันแล้วก็มูนักหนึ่ง โอเค ทุนวันนี้ผมมีมา ห้า เอ็ม นะครับผมผมมีมา ห้า เอ็ม นะ ไม่รู้ว่าจะจะหมดหรือจะมีเพิ่มนะครับผม รอบนี้ก็เป็นการบังคับไฟนะครับผมก็คือว่าบังคับให้เราแทงแดงนะโอเคเดี๋ยวผมใส่ไปสัก อ่ะสัก สอง เอ็ม ก่อนนะสักสักสี่ทีก่อนเพราะว่าเดี๋ยว ถ้าโดนกินเนี่ยคลิปมันจะไวไป <laughs> คือคลิปเรามันจะไวไปนะถ้าสมมติว่าอยู่ดีแล้วโดนกินนะ อ่าโอเคก็ เดี๋ยวรอคนใส่ เดี๋ยวรอคนมาใส่ก็เดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะได้เสียยังไง อ่าโอเคไม้แรกของเราก็ มีคนมาเติมให้แล้วนะมีคนมาปิดแดงให้แล้ว ไม่ได้เลือกนะใจผมใจผมก็ไปทางบอลกันซะมากกว่านะเพราะว่าบอลกันมันไม่ค่อยออกอ่ะผมชอบเล่นตัวที่มันไม่ค่อยออก อืมแต่มันบังคับเราไฟไงเนี่ยบอลกันน่าจะชนะ คือเราเปิดคลิปมามันก็มีคนใส่บอลกันเต็มไปแล้วสิบทีนะอ่าโอเคก็ไม่เป็นไร <laughs> โดนไปสี่ทีแล้วอะ โอ้ยังไม่ยังไม่ทันอะไรเลยอะบอลกันมีโอกาสเบิ้ลไหมอ่ะผมชอบบอลกันนะ รอบนี้ผมได้เลือกนะครับผมเพราะไม้แรกผมไม่ได้เลือกนะ ไม้แรกผมก็ชอบบอลกันซะมากกว่าผมใส่สามทีแล้วกัน โอเคก็คลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะสามไม้ไปเลย คลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะแบบว่า สามไม้ไปเลยนะ ห้า เอ็ม โอเคเดี๋ยวครบแล้วเดี๋ยวมาดูกัน อ่าโอเคก็ครบแล้วนะครับผมครบแล้วนะ อันนี้ผมใส่น้ำเงินไปสามไม้นะ คือ ห้า เอ็ม ผมเนี่ยสองไม้ผมเหลือ M เดียวแล้ว <laughs> ผมแทงไปเยอะอยู่นะ โอ้ถ้าออก ถ้าออกบอลมูนักนี่คือผมซวยมากเลยนะ ผมควรเลิกเล่นเลย โอ้โหชัดเลย <laughs> ผมว่าการพนันผมนี่ไม่เอาไหนเลยวะ ผมว่าการพนันผมแม่งแย่ว่ะทุกคน เออผมว่าการพนันผมแม่งแม่งแย่ว่ะ อ่า ผมว่าการพนันผมแม่งไม่ไหวแล้ววะ เฮ้ยมันอาจจะออกสลับกันอยู่อ่าโอเคออกสลับกันอยู่ มาเดี๋ยวผมดึงเงินนี้ผมต้องก็ต้องใช้ทำกิจกรรมด้วยนะ เดี๋ยวผมดึงมาก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยซื้อใหม่ถ้าถ้ามันโดนกินนะ อ่ะใส่ไปสี่ทีเลยแล้วกันค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าบอลกันมันน่าจะแกะกำลังสลับอยู่นะด้วยอ่ะ โอ้โห สามไม้ คือสามไม้ผมยังไม่ถูกเลยอ่ะเฮ้ย ผมดึงมาหมดเลยแล้วกัน สรุปคลิปนี้ สิบ เอ็ม นะ สรุปคลิปนี้ทุน สิบ เอ็ม นะเดี๋ยวโอ้โหฝั่งนี้ไม่น่าจะมีคนเล่นอ่ะ เฮ้ยคือผมเลือกอะไรของผมอะ ไม้แรกเข้าใจว่าบังคับให้แทงมูนักนะออกบอลกัน และไม้สองเนี่ยไม้สองไม้สามผมเลือกบอลกันเองเลยนะไม่ออกมูนักสองตาติดเลย อะไรของมันวะ เอออ่าตอนนี้ผมยังเชื่อบอลกันอยู่ถ้าออกมูนักทีที่สามนี่คือผมจะผิดสี่ตาติดเลยนะ เท่ากับว่า โอ้โหคือเท่ากับว่าดวงผมแม่งค่อนข้างที่จะซวยมากๆเลยว่ะทุกคน เงินมาตานี้โอเคครับโน้ตจัดไป น้ำเงินมานะตานี้นะ โอเค ไม้ที่สี่ผมผิดไปสามไม้เลยนะ สามไม้ผมโดนไปหก เอ็ม เลยนะ สามไม้ผมไม่ถูกเลยโดนไปหก เอ็ม เลยอันนี้ไม้ที่สี่นะ ถ้าผมโดนกินอีกนี่คือแบบต้องควรต้องเลิกเล่นไอ้โบนัสบอลกันตลอดตลอดแล้วเนี่ยอย่าบอกนะมูนักชนะอีกอะ เฮ้ยเราโซก่อน โอ้โหได้ชนะแล้ว ไม้สี่เราชนะแล้วทุกคน เฮ้ยไม้สี่เราชนะแล้วว่ะทุกคน ทุนผมมีมาเอ้ยผมมีมา สิบเอ็ด เอ็ม เออใช่ผมมีมา สิบเอ็ด เอ็ม ใช่ใช่ผมมีมา สิบเอ็ด เอ็ม นะเพราะว่าในคลังผมมีอยู่หกใช่ไหม ตอนนี้ผมโดนอยู่ สาม เอ็ม โอเค บอลกันมันจะเบิ้ลป่าวะ ผมกลัวมันไม่เบิ้ลว่ะอะ ผมเล่นบอลกันเดี๋ยวกลัวผมกลัวผมกลัวมันเจ็บอีกว่ะ อ่ะเอาแค่นี้พอผมเอาแค่นี้พอ ผมเอาแค่นี้พอผมจำไม่ได้ว่ากี่ไม้นะแต่ผมเอาแค่นี้พอนะ คือเอาจริงอ่ะ ผมก็ชอบนะเล่นมูนักบอลกันแต่พอมาทำเป็นคลิปแล้วแบบ แทงแพ้แล้วมันดูไอไออย่างเงี้ยไม่รู้อ่ะมันดูเหมือนแบบ ผมแทงมั่วอ่ะผมก็แทงมั่วจริงๆนะนี่อ่ะมั่วก็มาดิ มั่วก็ได้ตังค์วะมั่วก็ได้ตังค์วะล่ะเออ โอเค เหมือนไม่ได้มาเล่นเอากำไรอ่ะเหมือนมาเล่นตามทุนอ่ะ เหมือนผมมาเล่นตามทุนเลยนะ เนี่ยคือผมยังไม่ได้นะผมถูกสองไม้ติดผมยังไม่ได้นะเพราะสามไม้แรกผมเสียไปเยอะมากเลย สามไม้แรกผมโดนไปเยอะมากผมมีทุนมาทั้งหมด สิบเอ็ด เอ็ม นะผมเพิ่งซื้อมาสี่ร้อยบาทนะขอบคุณคุณอรชุนด้วยนะที่ขายให้ผมและแถมให้ผม หนึ่ง เอ็ม นะครับผมเขาขายให้ผมในราคา เอ็ม ละสี่สิบนี่ถูกมากนะ แล้วเขาก็แถมให้อีก เอ็ม หนึ่งเขาใจดีมากเลยผมก็จะเอาเงินตรงนี้มาทำกิจกรรม ต่อในคลิปวิดีโอหน้านะครับผมโอเค อ่าวันนี้บังคับไฟว่ะทุกคน เขาบังคับไฟว่ะถ้าไม้นี้ได้ปิดคลิป อ่าได้เสียรู้ไปเลยนะหรือถ้าไม้นี้เสียก็ปิดคลิปไปเลยนะครับผมผมก็จะไปหาอะไรฟาร์มแล้ว ผมเหลือ หก เอ็ม ไปทำกิจกรรมนะ โอเคไม่ว่าไม้นี้ได้หรือเสียจะเป็นไม้ที่หกเป็นไม้สุดท้ายนะ อ่าถ้าบอลการชนะผมได้คลิปนี้ ถ้าบอลการแพ้คลิปนี้ผมเสียสาม สามจุดสอง เอ็ม เอ้ยไม่ใช่เด็ เสีย สี่จุดสอง เอ็ม เลยเพราะผมเอามา สิบเอ็ด เอ็ม อ่าดูว่าจะได้หรือเสียนะกำไรจากโอ้โหผมว่าเสียละเอ้ยมีสวนนะทุกคนมันมีสวนนะผมว่า สวน โอ้โหมันมีลูกสวนน่ะบอลกันมันมีลูกสวนนะทุกคน โอเคถือว่า ถือว่า comeback อาจจะแบบว่า เสียสามไม้แรกเฮ้ยคลิปนี้แม่งไหววะแม่งรอดปะวะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบแม่งจู๊กว่ะ comeback ครับคลิปนี้ก็ โอเคนะได้กำไรมา หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดแปด เอ็ม นะก็หนึ่งล้านแปดแสนซินีนะครับผมโอเคก็ ถือว่าค่อนข้างที่จะโอเคนะที่มันไม่เสียนะคลิปวิดีโอนี้ได้ไม่เยอะแต่ว่ามันไม่เสียก็พอนะ โอเคครับก็ประมาณนี้นะคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยนะฝากกดถูกใจนะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็ อ่ากดติดตามเพจไว้นะผมก็จะทำกิจกรรมเล็กๆอ่ากิจกรรมเล่นกันเองใน ลูกเพจผมนะครับผมนะโอเคก็ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมสวัสดีครับผม